ความรักแข่งขันกันได้ไหมคะ ความรักเป็นความรู้สึก ความรู้สึกที่ดีๆ ให้แก่กัน ให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกมีความสุข ซึ่งไม่สามารถที่จะแข่งขันได้ ไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้ว่าเรารักใครมาก หรือไม่รักใครมาก เปรียบเทียบกันไม่ได้ค่ะ เพราะไม่มีตัวชี้วัดถึงความรักที่จะแข่งขันกันได้นะคะ เป็นความรู้สึกที่ทั้งผู้ให้และผู้รับมีความสุขซึ่งกันและกัน รู้แค่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะแข่งขันกันได้ค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่มีการแข่งขันกันเรื่องว่าเรารักใครมากกว่า แข่งขันกันเพื่อที่จะแย่งชิงความรัก แย่งชิงคนรักจากคนที่สาม ลักษณะอย่างนี้ก็จะทำให้เกิดความขัดแย้ง ความแตกแยกในความรู้สึก ซึ่งจะเกิดการหึงหวง เกิดการไม่พอใจ เพราะว่าจะต้องมีการแย่งกันลักษณะอย่างนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ใช่ความรักที่แท้จริงค่ะ แต่ถ้าอยากจะแข่งขัน ก็ขอให้คู่รักแข่งขันกันในเชิงสร้างสรรค์ สนุก ไม่อึดอัด น่าจะดีกว่า แข่งขันกันแต่งกลอนความรัก แข่งขันกันร้องเพลง แต่งเพลง เกี่ยวกับความรัก แข่งขันการเซอร์ไพรส์เรื่องความรัก แข่งขันการวาดภาพ การถ่ายรูป เกี่ยวกับความรัก ก็น่าจะดีนะคะ เพราะจะทำให้คู่รักสนุกสนานมากขึ้น เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ถ้าอยากจะแข่งขันความรัก ก็ขอให้แข่งขันกันอย่างสร้างสรรค์ มีความสุขสนุกกับมันนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ดอกเตอร์ Darling ด้วยค่ะ รักทุกคนนะคะ